น้องนอน น้องนอนเข่งๆไปลูก อ่ะน้องตื่นแล้วเหรอคะ อ่ะน้องตื่นเหรอ อ่ะน้องปวดฉี่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปฉี่นะคะ น้องฉี่เลยนะ เก่ง น้องฉี่เลย เก่งมากลูก เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ น้องคนเก่งทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อากาศร้อนจัดใช่ไหมลูก โอ้โห หนูจะกินน้ำเย็นก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ทันใจ หนูงับน้ำแข็งเลย งับก้อนน้ำแข็งเลยเหรอลูก โอ้โห ชอบมากเลย ชอบเลย ตอนแรกแม่เอาใส่ชามไว้ในกับชามน้ำนะคะ แต่หนูคาบออกมาเลยเนี่ย มาเลียเองเลย มันอร่อยเหรอลูก หืม มันชื่นใจใช่ไหมคะ น้องชื่นใจ โอ้โห น้องชอบน้ำแข็ง <laughs> ชื่นใจมากเลยใช่ไหมคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็ต้องน้ำแข็งใช่ไหมลูก อร่อยใหญ่เลย อยากจะงับเข้าไปในปากละสิ แต่มันงับไม่ได้ใช่ไหมลูก มันจะงับทีไรมันก็หนีหนูไปตลอดเลยใช่ไหมลูก มันถลายถลายถลายไปงับไม่ได้เลย ก็มันเป็นน้ำแข็งไงลูก มันชิ้นใหญ่ด้วยใช่ไหม งับไม่ได้ งับไม่ได้ก็งับงับงับไปลูก